เทคนิคที่สองคือไม่มีใครบอกได้นะคะว่าชิ้นไหนควรเก็บชิ้นไหนควรทิ้งมีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นที่รู้ด้วยการตอบคำถามจากหัวใจค่ะของชิ้นนี้จุดประกายความสุขให้ฉันไหม อืม ถ้าวันนี้เราไม่เคยได้อยู่กับตัวเองได้พูดคุยกับหัวใจตัวเองนะคะ มันก็ถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องมาจัดการสิ่งเหล่านี้ นะถ้าวันนี้เราไม่เคยที่จะเอ้ยฉันไม่เคยถามหัวใจตัวเองเลยทุกวันนี้ฉันก็ ใช้สมองคิดตลอดเวลาซื้อเสื้อผ้าเนี่ย คิดคำนวณไงซื้อสองแถมหนึ่งอันนี้จะลดราคาเท่าไหร่ร้านนี้ถูกกว่าร้านนี้หรือเวลาไปซื้อของซูเปอร์อะไรก็ตามเนี่ยสมองมนุษย์อะธรรมชาติก็คือ ใช้ตรรกะความคิด คิดวิเคราะห์เอาเอาเงินก่อนเอ้ยอันนี้ของฟรีร้านนี้ถูกกว่าฉันไปซื้อร้านนี้ปกติเนี่ยเราใช้สมองส่วนความคิด เยอะไปหน่อย นะเยอะไปหน่อยแล้วเราลืมกลับมาฟังเสียงหัวใจ กระบวนการนี้จะช่วยให้ทุกคน กลับมาฟังเสียงหัวใจค่ะและครูจะบอกเลยว่า เสียงภายในเสียงที่คุณตอบ คำถาม คำถามเนี้ย มันจุดประกายความสุขให้คุณไหมเนี่ยมันทำให้คุณมีความสุขไหมเนี่ย ถ้ามันมีความสุขคุณก็เลือกความสุขถ้ามันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขคุณก็ทิ้งมันไปซะ มันทำให้คุณหงุดหงิดก็ทิ้งความหงุดหงิดไปซะมันทำให้คุณ เหนื่อยใจท้อแท้มันทำรู้สึกอ่ามันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดทิ้งไปให้หมดค่ะ เก็บไว้แต่ความสุข และเรื่องนี้ก็สิ่งนี้ก็จะใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ เริ่มจากฝึกค่ะค่อยๆฝึกจากการจัดระเบียบเสื้อผ้าก่อนจัดระเบียบข้าวของก่อน ข้อสามนะสิ่งที่อยากให้คุณทำ มันยากแต่ว่าควรฝึกค่ะ ฝึกการอยู่กับปัจจุบัน แต่ก่อนเนี่ย ครูครูทำแบบนี้ไม่ได้นะเงียบไม่ได้ เงียบไม่ได้มันรู้สึกว่าต้องต้องมีอะไรอ่ะต้องมีเพลงต้องมีทีวีเปิดอย่างเงี้ย เงียบมันรู้สึกเงียบหรือแม้แต่เราจะหลับตาทำสมาธิให้จิตนิ่งเอ้ยฝึกจิตอะไรเงี้ยก็ทำไม่ได้นะก็ทำไม่ได้มันฟุ้งซ่าน แต่การจัดระเบียบบ้านช่วยให้ครู เป็นประตูบานแรกที่ช่วยให้ครูฝึกจิตนะคะ จิตมาอยู่กับปัจจุบัน ด้วยการจัดระเบียบบ้านเลือกของที่เป็นปัจจุบันเท่านั้นนะคะ คุณต้องลงมือทำ คุณถึงจะรู้ นะคะ และเลือกเนี่ยสิ่งที่เก็บสิ่งที่เป็นสามข้อนี้ ถ้านึกไม่ออกนะก็ลองดูว่าอ๋ออันเนี้ยมันเป็นของสำคัญนะขาดไม่ได้อย่างเช่น เสื้อผ้าที่เป็นชุดยูนิฟอร์มฉันต้องฉันต้องใส่ทำงานแม้ฉันจะไม่ชอบแม้มันไม่ sparkjoy ก็ตาม get ปะแต่ ก็มันสำคัญมันขาดไม่ได้อะถ้าไม่มีฉันก็ทำงานไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ย หรือข้อสองของที่ทำให้คุณมีความสุขอ่ะมันก็ เป็นคำถามแรกนั่นแหละว่า จุดประกายความสุขให้ฉันไหม เนี่ยนะคะและข้อสามคือของที่เป็นปัจจุบัน อะไรที่มันเป็นอดีตที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็สามารถ ทิ้งด้วยความขอบคุณได้เลย หรืออะไรที่มันเป็น อนาคตหรืออะไรที่เราจะซื้อไว้เผื่อ บางคนชอบซื้ออะไรที่มันเผื่อ ซื้อ เป็นเซ็ตซื้อเสื้อเป็นยกเซ็ตอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีมันเกินความจำเป็นไป ก็สามารถพิจารณาทิ้งส่งต่อได้เลยนะคะ เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่สามข้อนี้ก็คุณลองคุณก็คิดว่าอ่ะทิ้งได้นะคะ